ทุกคนทุกคนวันนี้เศร้ามากๆเลยแหละเพราะว่ามีซีรีส์ที่ผมชอบอะถูกยกเลิกนะครับผมไม่สร้างต่อแล้วในซีซั่น2แล้วทุกคนนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The.Bucket.lizt ผมครั้งนะครับผมในช่วง Stories Sharing นะทุกคนโอ้ช่วงนี้ Story Sharing มาบ่อยมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบมีแต่เรื่องน่าเศร้ามีแต่เรื่องดราม่านะครับผมในโลกของเราตอนนี้โดยเฉพาะในวงการบันเทิงนะทุกคนนะอย่างเช่นนี้เลยครับผม Lockwood and Co ทุกคนไม่ได้ไปต่อในซีซั่น2แล้วเศร้ามากๆเลยเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ผมชอบมากเลยทุกคนนะคือแบบตอนแรกก็เฉยๆแต่พอได้ดูแล้วแบบก็ชอบมากๆเลยทุกคนแบบต่อให้บทบาทของเด็กๆมันจะน่าเบื่อบางทีจุ๊บจิ๊บทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าแบบเฮ้ยเรื่องการเมืองหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์การพัฒนา ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากๆเลยทุกคนรวมไปถึงแบบด้านการปราบผีด้านแบบว่า magic เวทมนต์อะไรอย่างงี้ด้วยแฟนตาซีอย่างเงี้ยเอ้ยผมชอบมากๆเลยนะแต่ว่าแบบอย่างที่เห็นเลยทุกคนนี่ เขาประกาศออกมาแล้วเป็นทางการนะครับว่าไม่ทำต่อแล้วในซีซั่น2แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของเรตติ้งนะทุกคนว่าแบบเรตติ้งมันไม่เพียงพอที่เขาต้องการอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้เขาต้องยกเลิกซีซั่น2ไปทุกคนอันนี้ครับผมต้องขอบคุณเพจนี้จริงๆนะครับผมทาง FB นะครับผมเพจฟ้านะขอบคุณจริงๆที่แบบว่ามาแชร์ข่าวแบบ ต่อเนื่องแล้วก็แบบว่ารวดเร็วฉับไวจริงๆทำให้ผมแบบรู้แล้วก็นำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับผมแบบโอ้ยใครที่เป็นแฟนคลับซีรีส์เรื่องนี้อยู่บ้างมาบอกผมมากๆนะทุกคนนะเพราะว่าแบบ เศร้าจริงๆช่วงนี้แบบว่าหลายซีรีส์ที่แบบว่าโดน Netflix cancel ไปเพราะว่าเรตติ้งมันไม่เพียงพออะไรอย่างงี้ทุกคนก็แอบเศร้านะเอาล่ะครับผมยังไงก็ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ที่ผมมารีวิวได้แบบว่าเร็วฉับไวนะครับผมก็รบกวน กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนะถ้าเป็นแฟนคลับของ Locke and Co Series ก็มาคอมเมนต์กันนะทุกคนนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม